สมองแม่งโคตรเด็กน้อยเลยไอ้เหี้ย คนก็คนไม่ใช่น้อยๆแล้วเหี้ย30กว่าดาวแล้วมึงทำตัวแม่งนิสัยเหมือนแรงปูเลยไอ้สัส
เลิกพูดมากดิไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไรไอ้สัตว์
หนังหัวพ่อไงฮะหนังหัวพ่อไง
แค่เกมแค่เกมไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไร
ฮะ
มันแค่เกม
เกมแล้วมึงเล่นหนังพ่อไงหนังพ่อเล่นแบบนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยร้องอยู่ได้ไอ้สัตว์ เป็นควยทั้งหนาไอ้เหี้ยมึงโตยังเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นบ่นเหี้ยอะไร
หนังหัวพ่อมึงดิ
เอาเวลาไปทำอาหารแดกดีกว่ามั้งไอ้แม่เย็ดไอ้เหี้ย แค่นี้ก็ร้องไห้ไอ้สัตว์มึงเป็นควยอะไร
ขยะ ร้องไห้พ่อ
พูดหวยแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็แค่เลือกตัวแค่เนี้ยมันจะชนะไม่ได้เลยหรือไงเลือกตัวแสดงว่าแพ้ว่างั้นเหรอ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงเออเหรอวะไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยนี่แม่ง
ทำไมมึงไม่บอกตัวนี้ห้าตัวเลย ฮะ
มึงคอนมาแต่มึงงอแงอย่างนี้เนี่ยนะ
มึงก็ของแท้ควาย
มึงคอนมาทำไม ไอ้สัตว์คอนมาแล้วแม่งมานั่งงอแงอยู่เนี่ยมึงคอนมาเพื่อ
เออมึงทำไงกูไว้
มึงเล่นไปเหอะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรแค่ดาวเดียวมึงร้องทำเหี้ยอะไรสัตว์เป็นควยอะไรไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้เหี้ยแม่ง เอาแบบ
มาดิไอ้สัตว์กูอยู่พญาไทเนี่ยมึงเอากูปะล่ะคนละครึ่งทาง
จะเป็นยาว
มาดิ
เปล่า
ควายเหี้ย
มากูอยู่บางแคเนี่ยมา
เหี้ยปัญญาอ่อนมึงอยู่ไหนวะ
เหี้ยพ่อมึงดิ
ไอ้เหี้ยเลือกตัวแค่
เดี๋ยวมอบางแคนี่มา ดิ
นี้แม่งร้องไห้เหรอวะ
ร้องไห้พ่อมึงสัตว์
เวรหนาบ่นอยู่บ่นอยู่แม่งเป็นเวรอะไรไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์
หนังหัวพ่อมึงไงล่ะฮะหนังหัวพ่อมึงไง
ไอ้เหี้ยไอ้ลาวไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
พูดก็ไม่ชัด
ลาวพ่อมึงดิ
มึงอยู่ ภาคอีสาน อย่างเงี้ย
เอาภาคอีสานแล้วไงภาคอีสานแล้วไงขยะ
ก็ลาวไงเหี้ยมึงฟังกูมึงได้ยินมันเนี่ยก็ลาวไง
คนอีสานไม่ใช่คนลาวคนลาวก็ประเทศลาวดิไอ้โง่
เหี้ย อยู่บ้านนอกไอ้สัตว์ มึงพูดภาษาลาวไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยคนไทยถามว่า ลาวตรงไหน
ไปเล่นเล่นเล่นของตัวเองให้ดีไป
เออไอ้
ลาวตรงไหน
ควายไม่ต้องพูดมาก
เหี้ยแม่งเลือกตัวแค่นี้แม่งมานั่งร้องไห้มันแค่เกมเปล่าวะ
คนอีสานบอกว่าลาว ไอ้เหี้ยเกิดมาในแผ่นดินไทยไม่รู้จักประเทศลาวไม่รู้จักประเทศอีสานไม่รู้จักประเทศลาวไอ้เหี้ยพูดโง่ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่ไปเหี้ยมึงอะโง่ไปเรียนมาใหม่
เออ ไอ้เหี้ยมันก็ลาวบอกว่ามึงพูดภาษาลาวไอ้ควายมันติดลาวไอ้โง่ ไอ้เหี้ย
พูดมากทำที่ไหนวะเล่นให้ดีก่อนเล่นให้ดีก่อน
ไปหัดเรียนมาใหม่
เออไอ้เหี้ย
ค่อยพูด
แบบทุนมึงอะเออ
เลือกตัวแค่นี้แม่งมานั่งร้องไห้ไอ้สัตว์มึงเป็นควยอะไรไอ้เหี้ยแม่งสอนมาไงวะ
เหี้ย
แม่มึงเคยสอนมึงอ่ะ
ฮะก็แค่เกมเปล่าวะ
สอนมึงผมสอนแม่มึงอะควย
เป็นเหี้ยอะไรนักหนาต้องมานั่งบ่นคนอื่นไอ้เหี้ยเป็นควยอะไร
อย่า เป็นโง่ๆเหี้ย
เออไอ้เหี้ยเล่นโง่ควยอะไรมึงตายอยู่คนเดียวไอ้แม่เย็ด
เดี๋ยวเป็นยาอ่อนเหี้ย
ควยอะไรมากับเพื่อนมึงอะมากับมึงมากับกูมาไอ้เหี้ย
มาคนเดียวมากับประชาชนตรงไหน
ลาวไอ้สัตว์
มาคนเดียว
ไอ้เหี้ยทำมาเป็นบ่นคนอื่นอย่างงู้นอย่างงี้ไอ้เหี้ยเป็นควยอะไร
แล้วหนังกูพ่อมึงไงแล้วหนังกูพ่อมึงไงฮะ
ไอ้เหี้ยพูดก็พูดไม่ชัดไอ้สัตว์มึงจะ
เหี้ยพ่อมึงดิ
ไอ้เหี้ยมันควยอะไรล่ะมาดิเหี้ย
ควาย ไม่ของตัวให้ดีก่อนเหี้ยค่อยมาพูดมาก
กระสุน โง่
เวลาวไอ้เหี้ย
ลาวพ่อมึงดิกูคนอีสานกูไม่ใช่คนลาว
อีสานอีเสิร์นแดกข้าวเหนียวลาบหมดไอ้ควายไอ้จอกไอ้เหี้ยพวกเด็กบ้านนอก
เกิดมาเป็น กูแดกกูไปขอพ่อมึงแดกไหมล่ะไอ้สัตว์ฮะ ไปขอพ่อมึงแดกไหม
พวกเด็กบ้านนอกไอ้เหี้ยไปไกลต้องตีนไปเหม็นสาบไอ้เหี้ย
มึงสาพ่อมึงดิ หุน
แดกควายแดกวัวมึงนู่นสดๆอ่ะ
เรียนแม่งมึงเรียนไม่จบเลยมึงอะโว้ย ไอ้เหี้ยเกิดมาในแผ่นดินไทยไม่รู้จักภาษา
โวยพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเกมแค่นี้ก็ต้องมานั่งบ่นคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยเป็นควยอะไร
เหี้ยรู้หนังพ่อมึงไงไอ้เหี้ยทำตัวมันเด็กน้อย มึงอะ
เด็กน้อยควยแล้วมึงมาบ่นควยอะไรคนอื่นล่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่บ่นคนอื่นมึงก็ไม่โดนด่าหรอกถูกป่ะเขาก็อยู่กันเงียบๆกัน
ถ้ามึงไม่ทำตัว
มึง
ทั้งนั้นอ่ะ
แบบนี้ก็ไม่โดนด่าหรอกไอ้โง่
ไบโอมามึงก็ไม่โดนหรอก
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มานั่งบ่นคอนคนคอนพ่อคอนแม่มึงไงไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นควยอะไรไอ้สัส
ไอ้เหี้ย แบ นตัวก็โง่เลยยังตัวก็โง่อีกสัตว์
มึงไบโอมาทำเหี้ยอะไร
ด่าพ่อมึง ไอ้สัตว์กูอยากเล่นตัวนี้แล้วมึงเป็นควยอะไรมึงมีสิทธิ์อะไรมาอันนั้นกู
เหี้ยแล้วกดไบโอ
ไปเล่นกับพ่อ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นควย
ทำเหี้ย
มึงดิ
อะไร
อะไรไม่ต้องเล่นหรอกไอ้ควายงั้นอ่ะ
มึงเรียกอย่างนี้มาหาพ่อมึงไง
เออไอ้เหี้ยก็แค่คอนเปล่าวะ
ฮะ
อ่อนยังไม่กดออฟเลยมึงก็กดแคปมาทีหลังอ่ะ
เออก็แค่เกมเปล่าวะไอ้สัตว์แม่ง เป็นควยอะไรไอ้เหี้ยร้องไห้ดิไปฟ้องแม่ดิไอ้สัตว์ไป
ฟ้องแม่มึงดิ
บอกตัวเองดิเนี่ย
ลูกลี
ไอ้เหี้ยก็แค่เกมเปล่าวะก็แค่เกม
มึงจะทำควยอะไรได้มึงอ่ะ
มึงจริงจังกับควยอะไร ไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องเล่นไอ้
เกมมึงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงได้เปล่าไอ้สัตว์
เล่นเกมเขาเล่นเอาดาวเขาก็ต้องจริงใจกันบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่เล่นพ่อมึงเล่นอีก
เอาดาวพ่อมึ งเอาดาวไปเลี้ยงพ่อมึงเหรอกูอยากจะรู้เ
อี ดาวแม่ง เออ
เก่ง
อาดาวไป
ไปแม่งไง
กลัวไม่เห็นจะร้องไห้หน้ามาหน้า
ซื้อข้าวให้พ่อมึงแดกได้เปล่า
ได้ดิ
ด้าน
อย่างน้อยกูได้ไปขอข้าวพ่อมึงกินไงไอ้เหี้ย
ได้ไหนมึงทำให้กูดูดิไอ้สัตว์ถ้าไม่ได้ขอให้พ่อมึงตายโหงเอาเปล่า
เอาดิ
ถ้ามึงเอาดาวไปเลี้ยง
มึงอะตาย
เหี้ย
พ่อไม่ได้ขอให้พ่อมึงตายโหงเอาเปล่า
พ่อมึงอะตายไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
เออ
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรล่ะถ้ามึงทำไม่ได้ไอ้สัตว์
แล้วหนักกูพ่อมึงไงกูพูดอ่ะ
อยู่ดีๆก็ไม่โดนด่าแล้วไอ้สัตว์เป็นควยอะไรล่ะไอ้เหี้ยมาให้หมดนั่นน่ะทั้งภาคอีสานน่ะมาดิมา
แล้วมึงเป็นอะไร สัตว์พยา
มึงอยู่ภาคไหนมึงอยู่ภาคไหนมึงอยู่ภาคไหน
ทราบ กูอยู่ภาคกลางกูอยู่กรุงเทพกูอยู่พญาไทมึงเอากูปะล่ะ
กูบางแคนี่มา
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็น
สัตว์
ปัญญาไอ้เหี้ย
ควยอะไรล่ะมาดิ ไอ้เหี้ย
ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ยมึงกูกลัวมึงอ่ะ
เก่งควยอะไรมึงไม่ด่าคนอื่นคนอื่นก็ไม่โดนด่าแล้วป่ะไอ้สัตว์เออเขาก็อยู่กันดีๆกันทั้งนั้นน่ะ
เด็กน้อยเมื่อวานซืน
เสือกมาด่ามาบ่นคนอื่นคนนู้น
มึงกี่พ่อมึง
เขาอยู่ดี
คนนี้
ฮะมึง
หมด
ไอ้เหี้ย
กี่พ่อ
อะมีมึง
เป็นควยอะไร
มึงเด้
คนเดียวไอ้
ไอ้เหี้ย
ฮะ
เหี้ยเลือกตัวโง่ๆมาไอ้ควาย
มึงมีสิทธิ์อะไรมาด่าคนอื่นนะกูอยากจะรู้
เออ
มึงเป็นใคร
ตายหนังกูพ่อมึงไง
มึงลูกพระเจ้าเหรอ
ฮะ ตายหนังกูพ่อมึงไงสัตว์
ไอ้เหี้ยเหม็นสาบไอ้เหี้ยไอ้พวกแดกลาบไอ้เหี้ยแดกควายสดอ่ะ
พ่อเขาไม่ด่าหรอกไอ้ควาย
เขาแดกทำไม
เหม็นสาบไอ้เหี้ยไป
แกบเลย
ไม่มีปัญญากินอ่ะมึงอ่ะ
แดกขี้วัวไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงมาแดกขี้ควายไอ้เหี้ย
แดกขี้เป็นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
แดกอย่างน้อยกูไม่ได้ไปขอพ่อมึงมาแดกหรือว่ากูไปขอ พ่อมาแดกไง
วันหลังนะเพื่อนเลือกตัวผิดก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มึงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เหี้ยควยไอ้สัตว์พอกูด่าก็รับไม่ได้เหี้ยมึงเป็นควยอะไร
พ่อมึงดีเป็นควยอ่ะฮะพ่อมึงดีเป็นควยพ่อมึงดีเป็นควยต้องเป็นควยอะไร
เออไอ้สัตว์
พ่อมึงดีเป็นสัตว์
มีเพื่อนแล้วทำเก่าไอ้เหี้ยมึงควยอะไรล่ะไอ้สัตว์เด็กภาคอีสานเป็นอย่างนี้แหละกูรู้มีเพื่อนแล้วทำเก่าไอ้สัตว์มึงลองเข้ามากรุงเทพดิมา
ไอ้เหี้ยทำ เก่งทำ ฮะ พ่อมึงดีโง่ ฮะพ่อมึงดีโง่
มึงอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรไหมมึงเข้ามา อยากจะรู้ไหมของจริงเขาเล่นกันยังไง
มาดิมึงมาดิ
โง่แบบมึงไง
เหี้ยภาคอีสานแม่งตลกเหี้ยกิ๊กก๊อก
มึงจะบอกกับคนอื่นไปมึงมาเนี่ย ไอ้เหี้ยโง่ตาย
พวก
สัตว์
นี่ก็โง่แบบมึงไงเหี้ยเดินก็โง่เงี้ย
ไอ้สัตว์ไม่ได้ซีเรียสหรอกมันก็แค่เกมไอ้ควาย ไม่ได้มานั่งบ่นคนอื่นเหมือนมึงหรอกไอ้เหี้ยเลือกตัวอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะยศคอนไม่ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ตีน ถ้าเขาทำ
เว้ยเอ๋อไอ้เหี้ย
ถ้า
ก็เห็นมึง
บ้าเกม
กูทำ
ไม่เห็นใจคนอื่นด้วย
ไอ้สัตว์
แบบมึงเนี่ย
ไอ้ควายมันก็เห็นแต่แก่ตัวคนเดียวไอ้โง่
บ่นเหมือนกันแหละควาย มึงจะมาทำเป็นปากดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กบ้าเกมไอ้สัตว์มึงหาไปทำอย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ยมึงบ้าเกมขนาดเนี้ย เว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เอาดาวมึงจะมาเล่นแรง
แม่มึงจะรู้สึกยังไงว่าลูกมึงติดเกมกันขนาดเนี้ย
เล่นธรรมดา
ก็แค่ดาวดาวเดียวเองแม่งจะเป็นจะตายอะไรนักหนาวะ
ฮะ
กูถามจริงเหอะ
ดาวเดียวก็ดาวไม่ทำตัวจะเล่นกูได้ไอ้เหี้ย
เออแล้วมันเลี้ยงพ่อมึงได้เปล่าดาวอ่ะมึงตอบกูดิ
เลี้ยงได้ เหี้ย งั้นเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาเกม
เออถ้ามึงเลี้ยงไม่ได้ขอให้พ่อมึงตายโหงเอาปะล่ะ
ไอ้ควาย
มึงทำ
เหี้ย
เอาเปล่า
ไม่ได้เลย
ขยะเล่นขยะ
ขอให้พรุ่งนี้พ่อมึงตายโหงเลยถ้ามึงเอาดาวไปเลี้ยงพ่อมึงไม่ได้อ่ะ
พ่อมึงอยู่พ่อมึงดิไปตายอ่ะควาย
เออไอ้เหี้ยทำขี้คุยไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ย ดาวดาวเดียวจะเป็นจะต ายไอ้สัตว์
มึงไม่เห็นแก่คนอื่นเขามั่งเลยควายไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมึงพูดอะไร
มึงไม่ไปเล่นธรรมดาหรอมึงไม่ตกแล้วมึงไม่ไปเล่นธรรมดา
มึงพูดยังพูดไม่ชัดเลยพวกแดกขี้วัวมันเป็นเหี้ยอะไรลิ้นแข็งอะ
ลิ้นแข็งเป็นหนังวัวพ่อ
ไอ้เหี้ยดาวดาวเดียวไปไล่ว่าคนนู้นคนนี้ไอ้เหี้ยก็แค่เลือกตัวบอกว่าแล้วมันแพ้ยัง
ไง ฮะ มันเป็นหนังวัวพ่อมึงไง ไอ้เหี้ยยังไงก็แพ้เรื่องตัวโง่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออจัดเลย เออแพ้ก็แพ้แล้วมึงเป็นควย อะไรไปว่าคนอื่นละเออมึงมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขา
ทำตัวโง่ไอ้เหี้ย
เขาอยากเล่นตัวอะไรก็เรื่องของเขา ดิไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไร
แล้วมึงมีเรื่องเองไปทำไมวะถามจริง
ไอ้เหี้ย พอกูด่าก็รับไม่ได้ลูกหลาวไอ้เหี้ย
แล้วไม่ได้พ่อมึงดิ
เออไอ้สัตว์เนี่ยเห็นไหมมีเพื่อนแล้วเจ๋งไอ้เหี้ยมากูได้มาไอ้สัตว์2-1มาเนี่ยมึงมา ไอ้เหี้ย
คนเดียวกูไม่กลัวไอ้เหี้ย
เด็กภาคอีสานมันทำเก่าอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้เหี้ยกูบอกให้
มึงอะกระโดกไอ้เหี้ย
เด็กภาคอีสานไอ้ตุ๊ดทั้งนั้นอ่ะกูบอกให้มากรุงเทพเนี่ยกูจะแทงให้หมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นปัญญาอ่อน
จะไล่ฟันให้หัวแบะเด็กไอ้เหี้ย
ทำเป็น ปากเก่งไอ้ข้าวไม่เป็นอ่ะ
ไม่เก่งเรากูกล้าฟันมึงก็พอ
ทำเป็นปากดี พวกทำนาทำข้าวกินเองไม่เป็นอ่ะควยทำเป็นปากดี
ทำเชิงธรรมดาคนอื่นไม่ด่าคนอื่นก็ไม่โดนด่าอะไรไอ้สัสเล่นก็เล่นไปไอ้เหี้ยเออไม่มีใครว่ามึงซะหน่อยแต่บ่นอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยบ่นเกวทั้งหนาไอ้เหี้ย
แล้วหลังของพ่อมึงไง
สัตว์ไม่บ่นก็ไม่โดนด่าไอ้เหี้ยพอด่าก็ด่าไม่ได้อีกนะลูกพระเจ้าเหรอ
ฮะ
พ่อมึงเป็นใครวะ
เออทำไม
พ่อมึงชื่ออะไรวะมึงจะเอาดาวเลี้ยงพ่อมึงอะฮะมึงพูดมาดิ เอาดาวไปซื้ออะไรให้พ่อมึงแดกกูอยากรู้ฮะ
พี่ไปบอกชื่อพ่อมึงแล้วถามชื่อพ่อมึงพ่อมึงชื่ออะไรฮะกูถามมึงเนี่ยพ่อมึงชื่ออะไร
เล่นเกมไปวันๆนี่นะเอาตังค์ไปให้พ่อมึงแดก
ไอ้เหี้ย
โถ่เอ้ยโรงเรียนปิดใช่ไหม
โหพ่อมึงดิ
โรงเรียนออนไลน์ เด็กเคียนี่แม่งน่านั่งใกล้ๆกูตบหัวแบะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพ่อมึงดิ พ่อมึงดิเป็นสัตว์อ่ะ
มึงจะปากมึงไอ้ควาย
ควยกูควย
เหี้ยมีเพื่อนแล้วเก๋าเก๋าจังเลยพวกมึงเนี่ย
ลูกหมาไอ้เหี้ย
กูอยากจะเจอหน้าจังเลยว่ามันโตสักแค่ไหนวะ
กูก็อยากเจอมึงเหมือนกันเหรอควยมึงเก่งขนาดไหนเก่งเหมือนปากหรือเปล่าวะ
มึงเอาเฟซกูไหมไอ้สัตว์เอาไหมจบเกมเนี้ยมึงเอากูเปล่า เนี่ยเฟซกูไอ้สัตว์มึง add มาไอ้เหี้ยมึง add มา มึง add มานะไอ้สัตว์แล้วกูจะโทรไป มึง add มาแล้วกูจะโทรไป เด็กเหี้ยมึงจะได้รู้ว่าของจริงเขาเป็นยังไงไอ้สัตว์
ไปบอกพ่อมึงนู่นมึงอย่ามาบอกกู มึงจริงพ่อมึงดิ
ไอ้สัตว์ไม่กล้า add ก็ไม่ต้องพูดอยู่เงียบๆแค่นั้นเองเล่นไป
มีปากกลัวปากพ่อมึงพูดไงฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กลาวเหี้ยนี่แม่งน่ากระทืบยิบหายไม่น่าให้อยู่ประเทศเลยไอ้สัตว์
ลาวพ่อมึงดิ คนลาวกูอยู่ประเทศลาวดิ ไอ้เหี้ยเกิดมาเป็นคนไทยไม่รู้จักประเทศลาวไม่รู้จัก
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆก็ไปว่าคนอื่นเขาก็ไม่มีอะไรใครเดือดร้อนก็หน่อยไอ้สัตว์
ไอ้โง่ไปหัดเรียนใหม่มึงอ่ะ
หรือว่าคนนู้นคนนี้บ่นอยู่เอ้ยคอนยังไงวะเอ้ยคอนมายังไงวะ
ไอ้เหี้ย
เอออยู่เฉยๆก็ไม่โดนด่าแล้วไอ้สัตว์เป็นควยอะไร
แล้วมึงเป็นควยล่ะ
ไอ้เหี้ย ไล่ด่าคนนู้นคนนี้ไอ้สัตว์มึงไม่มีความสุขเหรอมึงเล่นเกมแล้วมึงไม่มีความสุขเหรอ
พ่อ มึงดิ
ฮะมึงเล่นเกมแล้วมึงเครียดเหรอกูอยากจะรู้ไอ้สัตว์มึงเป็นควยอะไร เกมเขาให้เล่นสนุกสนานมึงมาเครียดหาแม่มึงเลยไอ้เหี้ย
เล่นสนุกพ่อเล่นโง่อย่างมึง
ก็แค่เกมก็แค่ดาวดาวเดียวไอ้เหี้ยแม่งจะเป็นจะตายไงวะ
เขาเรียกว่าเล่นโง่แล้วเล่น เขาเรียกเล่นมันโง่แล้วอย่าเล่นอย่างมึงอะควยได้เล่นสนุกแล้วนะ เล่นโง่
เล่นสนุกควยอะไรแล้วมึงไปด่าเขาทำไม เออมึงเล่นเฉยๆก็ไม่มีโดนด่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้โง่
พ่อมึงดิโง่
อยู่ๆก็แม่งพูดบ่นบ่นบ่นพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
แล้วหนังของพ่อมึงไง
กูทนไม่ได้กูเลยเปิดไมค์ด่ามึงไงควาย
รู้เรื่องของมึงดิ
เออก็เรื่องของกูไงแล้วมึงเสือกควยอะไร
ควย
ไอ้เหี้ย ด่าไม่ได้ก็ ติดป้ายไว้ไอ้สัตว์เขียนชื่อไว้
โง่ ควยโง่
แต่กูไม่มีอารมณ์เล่นตั้งแต่กูด่ามึงแล้วไอ้เหี้ย
มีอารมณ์เล่นก็ออกไปดิ ไม่ซีเรียสไม่ใช่เหรอ ออกไปควยโง่
ไอ้เหี้ยมาเล่นสนุกสนานไอ้เหี้ยแม่งมาอะไรมาบ่นคนอื่นเนี่ยดาวนู่นดาวไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ เป็นควยอะไรล่ะไอ้เหี้ย
แล้วเป็นควยเลยล่ะ พ่อมึงตายไงไอ้สัตว์
สัตว์พอโดนด่าก็ไม่ได้อีกนะไอ้เหี้ยลูกพระเจ้าเหรอ
กูเป็นพ่อพ่อมึงอ่ะ
เหี้ยเล่นอยู่ดีๆก็ไม่โดนด่าแล้วไอ้สัตว์
เป็นพ่อของพ่อมึงอะควย
ต้องให้กูเปิดไมค์มาด่าไง
ทำไมกูเป็นพ่อของพ่อมึง อ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กส้นตีนนี่แม่งเสียงยังเด็กอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยังเด็กพ่อกูเป็นเกณฑ์ทหารมาไอ้ควยเด็กพ่อกู 25ทำไมกูอายุ 25เนี่ยทำไม
มึงอายุเท่าไหร่วะกูอยากรู้มึงอายุเท่าไหร่ โอ้โห 25ไอ้สัตว์มึงยังโกหกอยู่เลยไอ้เด็กเหี้ย
มึงอายุเท่าไหร่มึงอายุเท่าไหร่
มึงยังโกหกอยู่เลยไอ้สัตว์ โอ้โถ
มึงอายุเท่าไหร่ ไอ้แก่มึงอายุเท่าไหร่
ไอ้สัตว์เอ้ยมึง add เฟซมาแล้วมึงจะรู้ว่ากูอายุเท่าไหร่มึง
ไอ้แก่มึงอายุเท่าไหร่
add มาเถอะ กูไม่ต้องบอกมึงหรอกมึง add มา แล้วมึงจะรู้ว่ากูอายุเท่าไหร่กูไม่โกหกแบบมึงหรอก เสียงมึงยังเด็กอยู่เลยเหี้ย ขี้คุยขี้ผาย เหี้ย
พ่อมึงดิเหี้ย
ต้องมาหงุดหงิดกับไอ้เด็กลาวพวกเหี้ย
ไปเรียนมาใหม่นะมึงอ่ะไอ้เหี้ยเกิดมาอยู่ในแผ่นดินไทยไอ้เหี้ยไม่รู้จัก
เรียนมาใหม่คุยอะไรมึงพูดภาษาลาวไอ้เหี้ย
ภาษาลาวพ่อเขาเรียกว่าภาษาอีสานไอ้โง่ บอกแล้วเรียนให้จบเรียนให้จบ เขาเรียกภาษาอีสานเขาไม่เรียกภาษาลาวโง่
อีสานมาจากลาวทั้งนั้นไอ้โง่มึงไปสืบประวัติมาไอ้ควายมึงอยู่บนภาคอีสานยังไงวะ
โง่ เรียนหนังสือไม่จบ มึงอ่ะมึงไม่รู้อะไรไอ้ควย
ฮะ มาจากลาวทั้งนั้นไอ้เหี้ยไอ้พวกแดกควายแดกวัวเนี่ย
ประเทศลาวก็อยู่ฝั่งลาวดิข้ามแม่น้ำโขง
ทำไมกูจะไม่รู้มึงไปสืบมาไปไอ้เหี้ย เออจัดเลยไอ้เหี้ยอยู่ภาคอีสานแต่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรบ้านตัวเองไอ้เหี้ย
สืบมาควยอะไรเลย ฮะ มึงอ่ะไม่รู้เรื่องอะไร
ไอ้เหี้ย
พวกทำนาแดกข้าวไม่เป็น
มึงเพิ่งเกิดไงมึงจะไปรู้อะไรไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออทำห้าวไอ้สัตว์
ทำนาแดกข้าวยังไม่เป็นเลยมึงอ่ะ ไอ้โง่
ทำไมต้องทำนาไอ้สัตว์บ้านกูมีตังค์ไอ้เหี้ยทำไมต้องทำ
ตัง
ไม่ต้องเป็นต้องไม่ต้องตากแดดเหมือนพวกมึงหรอกไอ้โง่
ตีนเนี่ยเหี้ย งง น้ำหน้าโง่ๆอย่างมึงเนี่ย หาเงินซื้อน้ำปลาแดกยังไม่มีเลยกูว่า
กูโง่อะไรบ้านกูมีตังค์ไอ้สัตว์แล้วมึงป่วยอะไร
หาเงินแดกน้ำปลายังไม่มีเลยกูบอกไงมึงอ่ะ
โอ้โห คำพูดมึงนี่นะหาเงินแดกไอ้สัตว์เล่นเกมยังเครียดเลยไอ้เหี้ยผู้ใหญ่เขาไม่มานั่งเครียดอย่างนี้หรอก โถ่เอ้ยเด็ก
แล้วมึง
เด็กสมัยยังเป็นควยอะไรกันนักกันหนาวะกับเกมเกมเดียวเนี่ย
เป็นควยอะไรนักหนาฮะ
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆก็ไม่โดนด่าละ เออมึงอ่านดูเขามาเครียดเขาไม่ได้มาเล่น เออเขามาเล่นสนุกไอ้เหี้ย มันนั่งเครียดอยู่แค่ดาวดาวเดียวมันจะเป็นจะตายหรือไงวะ
มึงจะปากดีมูลาดไอ้เหี้ยมึงอะตัวโง่เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
แค่เลือกตัวเนี่ยแม่งไปด่าคนนู้นคนนี้ไอ้เหี้ยว่าคนนู้นคนนี้แล้วมันแพ้อย่างไอ้สัตว์
เขาแค่แม่งเขาแค่แบนล่อเฉยๆไอ้เหี้ย
เออก็แค่บอกว่าเออแบนตัวนั้นเออแล้วเป็นไรไอ้สัตว์ที่กูจะเล่นอ่ะ
ทำ เขาแบนแล้วมึงทำไมไม่เลือกตัวอื่น ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วทำไมกูจะเล่นตัวเนี้ยมันสิทธิ์ของกูเปล่า เออ
มึงโง่ไงสัตว์
โง่อะไรเอ้าเลือกตัวผิดก็โง่เหรอวะ
เออ พวกไม่มีสมอง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยังเด็กอยู่เลยคำพูดมึงอ่ะไอ้สัตว์
กูไม่ได้แก่เหมือนพ่อมึงไงสัตว์
โอ้โหกูจะเล่นตัวอะไรก็เรื่องของกูดิรหัสกูไอ้สัตว์ เนี่ยงอแงที่ยอมแพ้เลยไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้เด็กลาวนะกด
กดไปดิแค่ดาวเดียวไอ้เหี้ยไม่ได้ซีเรียส
กูเนี่ยไม่ต้องร้องไอ้สัตว์มันแพ้อยู่แล้ว
ไปร้อง
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึง add เฟซกูมาแล้วกูจะโทรไป
ความแม่ง 37ไอ้เหี้ยยังมาปากดีนะ
ไม่จำเป็นต้อง score kill หรอกไอ้เหี้ยมึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไรมาต้องมาด่าคนอื่น
ความแม่ง ความโง่ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรพูดมึงเหรอ
เออไอ้สัตว์เล่นมึงก็เล่นไปดิไม่มีใครว่ามึงซะหน่อยเออ
ฮะพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไอ้เหี้ยแล้วมึงพูดมึงเหรอไอ้ควย
เออไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นควยนักหนาไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มาว่าคนอื่นมึงมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขา
มึงเป็น เป็นควยอะไร เอาเป็นควยอะไรแล้วมึงพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แพ้นิดแพ้หน่อยเลือกตัวผิดนิดหน่อยไอ้เหี้ยบ่นบ่นควยนักหนาไอ้เหี้ย เออวะไอ้สัตว์
มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมมึงหนึ่งกับกูไหม ไอ้ยะ
ไอ้เหี้ยไอ้ลาวไอ้เหี้ยมาสองตัวมึงอะมาเนี่ย add เฟซกูมาด้วยไอ้สัตว์มา
ลาวพ่อมึง พ่อมึงลาว
add เฟซกูมาด้วยไม่กล้า add ก็เงียบๆปากไปไอ้สัตว์
คือส้นตีนนู้นเนี่ยมึงอ่ะควย